โอ้โห
อ่ะขอตรวจที่หน่อยนะครับ
ไหนดิแลนขอดูหน่อย
พี่เป็นตัวอย่างหน่อยเนาะว่าไงแป๋วแหววนี่น่ารักจริงเลยเรา อืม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 แฟนเต็มบ้านเต็มเมือง ใช่ไหมคะ ตาเขากลมเหลือเกิน
ไหนดูหูสิเล่นสิ มีขี้หูเปล่า
นะ
มีขี้หูเปล่า
อ้าวดูพี่ชายนะ เดี๋ยวทำเหมือนพี่ชายนะคะ
มีขี้หูเปล่า บอกมามีแค่ออกให้แล้วใช่ไหมดิแลนไหนอีกข้างนึงดูสิดูสิมีขี้หูเปล่า
ใช่สะอาดเลย อีกข้าง ข้างนะลูก
โอ
ไม่มีอะไร
้ไม่มีเลยสะอาด
ไม่มีอะไร
สะอาดเลยโอ้มีไฟส่องส่องด้วยอะดิแลนอัพ
อ่าคราวนี้
อัพปากแลบลิ้นกว้างๆเลย
ดึงดึง ดึงลงนิดนึงนะลูก อ่า อ่าอ้าปากโอ
แลบลิ้นกว้างๆอ่าแลบลิ้นก็ดูสิ
้ใช้ได้ฟันขาวเลย
เห็นไหมดิแลนแปรงฟันทุกวันเลย
คราวนี้ถึงตาแป๋วแหววนะ
เดมี่ขอดูของเดมี่ด้วยได้ไหมไหนดูสิ โอ้โห
โอ้โห เจมี่
เย็นป่ะ เย็นป่ะ
อ่ะวิ่งหาแม่เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เต็มไว
เดี๋ยวไม่นอนได้
ระวังหัว
เดมี่นอนได้
เดี๋ยวไม่นอน
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่นอน
นี่อะนอนนอนกับพี่ดีแลนอ๋อลูก